แต่ว่าบ่าวโทนเคยเป็นแต่กินกล้วยสุก แล้วก็นี่คือช่องทางการติดต่อนะครับ ผู้ใดที่สนใจ ล่าสุดคือจะเปิดอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ ก็คือกิฟต์เซตนะครับ กิฟต์เซต เซตนี้เลยพี่น้อง นี่ จะมีเสื้อนะครับ มีหมวก มีกระเป๋า กระเป๋าจะเป็นกระเป๋าผ้าร่มนะครับ เนี่ย กระเป๋าผ้าร่มนะครับ แบบมีหูรูด มีสายรูดนะครับ
มีหูรูด
มีเข็มกลัดนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับ ของน้องอุ๋งอิ๋งห้าอย่างนะครับ จะทำมาตามที่ FC สั่งจองนะครับ ถ้าสั่งจองได้ตั้งแต่มื้ออื่นนะครับพี่น้อง จนถึงวันที่ 2 จนถึงวันที่ 2 พฤษภานะครับ จองได้ทุกมื้อครับ เงินเดือนออกมาก็จั่งค่อยจองก็ได้นะครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิบ่เฮ็ดจำนวนจำกัด แบบผู้ใดอยากได้จองเข้ามาคือได้ทุกคนครับ ไม่มีหมดจนกว่าจะถึงวันที่ 2 หลังจากวันที่ 2 ปิดจองแล้ว เฮาจะสั่งทางร้านจัดทำตามจำนวนจองนะครับ จองเข้ามา 100 ชุดก็เฮ็ด 100 ชุด จองเข้ามา 200 ชุดก็เฮ็ด 200 ชุดนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นกิฟต์เซตที่จัดทำครั้งแรก และครั้งเดียวสำหรับชุดนี้นะครับ
เสื้อตัวจักบาท
ก็คือชุดละ 999 นะครับ ชุดละ 999 ส่งฟรีครับพี่น้อง 999 ส่งฟรีนะครับ สิสั่งจักชุดก็ได้ครับ และก็ทุกชุดจะมีรันนัมเบอร์นะครับ จะมีรันนัมเบอร์ เนี่ย ติดต่อทางนี้ครับ หน้าเฟซนี่เลย บ่าวโทนนะครับ นี่ หรือว่าผู้ใดบ่เล่นเฟซ แต่เล่นไลน์ แอดไอดีไลน์มาครับ แอดไอดีไลน์มานะครับ TONY 252930 ครับ TONY 252930 นะครับ นี่คือติดต่อเรื่องเสื้อ เรื่องมาลัย หรือว่าเรื่องอาหารเสริมกูต้านะครับ ของกังนัม ผู้ใดสนใจก็ทักมาสอบถามบ่าวโทนได้ครับ ก็รายละเอียดจะอยู่ในข้อความทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะส่งรายละเอียดให้เบิ่ง แล้วก็เรื่องไปพ้อ เปิดพ้อเฟซนั่น เปิดพ้อเพจนี่ แล้วบ่มั่นใจ บ่กล้าโอน เบิ่งหมายเลขบัญชีครับ หมายเลขบัญชีธนาคารกรุงเทพนะครับ ของชนธนัท บุรกรนะครับ หมายเลขบัญชีต้องเป็น 3334193137 เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นหมายเลขบัญชีอื่นห้ามโอนนะครับ หรือว่าทักมาสอบถามได้ครับพี่น้อง แล้วก็วิดีโอคอลเบิ่งก็ได้ว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่า เอ้า โอ้ย ผู้ใดล่ะนี่ มาตั้งแต่ตอนใด ตกใจหมด
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อ่ะ บัง
หันมาเห็นตกใจหมดว่า โอ้ย
อย่าเพิ่ง
นี่ครับ นี่คือด้านบนนะครับ จะเป็นดาดฟ้าครับ ตอนนี้คือให้ทำเป็นพื้นเดียวนะครับ สามหลังต่อกันครับพี่น้อง สิเป็นดาดฟ้าใหญ่สามารถเตะตะกร้อหรือว่าเตะบอลได้เลยนะครับ
<laughs>
นี่เป็นหลังใหญ่นะครับ ดาดฟ้าจะต่อกันนะครับ
แต่
เนื่องจากว่าแต่ละห้องเฮาอยู่ติดกันนะครับบ่ห่างบ่มีพื้นที่ห่างนะครับเฮาก็เลยเชื่อมต่อดาดฟ้านะครับ ให้เป็น
เราสิบ่กระโดดหากัน
หลังเดียวกันบ่ต้องกระโดดครับย่างเลย
<laughs>
สิเป็นพื้นเดียวกันนะครับ แล้วก็สามารถที่สินอนได้ประมาณ700คนนะครับข้างบน
อีหลีบ่อีหลีบ่
<laughs> มามือขึ้นบ้านใหม่นี่สามารถนอนด้านบนนี่ได้700คนนะครับ <laughs> อีหลีบอกปะนางวะ
700คนสิบ่หรูบ่อาบัง
ส่วนพี่น้องตูหรูนอนถ่ายอยู่ถ้าเพิ่นอยู่นี่แนมไปนี่สิเห็นเลยเด้สินอนถ่ายอยู่ข้างกองเฟืองขาวๆนั่นล่ะแต่มื้อใดเพิ่นบ่อยู่แนมไปสิบ่เห็นนะแล้วก็ไปย่างหาก็บ่เห็น
มันก็ แม่นอยู่
นี่ แบบนี้แสดงว่าเพิ่นบ่ได้ไปไสครับมื้อวานไปนำอยู่กองเฟืองพุ่นแล่นนำก้นเลยเด้
บ่
แต่กี้ไปนำนี่ต้องอุ้มมาเด้ <laughs> เดี๋ยวนี้พอแต่ไปนำได้ยินเสียงปึ๊บกระโดดลงกองเฟืองแล่นนำก้นเลย
บ่ คิดถึงคิดถึง
เพิ่นขึ้นฮอดครับเพิ่นไปกองเฟืองพุ่นไปล่าหนูนะแล้วเพิ่นก็บ่กลับมาอยู่มื้อหนึ่ง
อาบังอันนี้เพิ่นสิบ่เฮ็ดหลังคาเห็น FC ว่าเป็นตาเฮ็ดหลังคาคลุมอยู่เดะ
คือต่อไปเราก็ต้องต่อออกไปอยู่แล้วหลังคาหม้องนี้เราต้องต่อให้มันมีอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้คือเบิ่งแล้วมันยังอีกหลายอย่างที่เราต้องปรับเพราะว่าต้องรอให้ตัวนี้เสร็จถ้าหลังจากที่สามหลังนี่เสร็จแล้วเราสิรู้ว่าอันใดต้องขยับอันใดต้องขยายอันใดต้องเคลื่อนอันใดต้อง
สิเฮ็ดหยังต่อบ่ อ๋อ อันสิอาจสิบ่เฮ็ดเอาเจาะแค่คลุมอันนั้น
แม่นคือตัวนี้นี่เราอาจจะขยับเข้ามาอีกก็ได้หรือว่าขยับออกไปอีกก็ได้แล้วว่าคือมันสิมีกำแพงขึ้นมาแล้วกำแพงมันสิอยู่ระดับใดแล้วพื้นที่ด้านหลังมันสิเหลือหลายส่ำใดแล้วเราสามารถเอาถังน้ำไปวางได้บ่หรือว่าสิไปวางพุ่นถ้าวางนี่มันสิขวางบ่
อืม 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 ถังอันใด
นี่ล่ะ
มันย้ายได้บ่
เอาใหญ่ได้แล้วเนาะยังสิใหญ่บ่ได้
นึกว่าตั้งจั่งซี้ก็ต้องตั้งจั่งซี้ตลอดเลย
บ่แหล้วคือถ้าเกิดว่าเราเฮ็ดกำแพงแล้วพื้นที่เนี่ยมันเหลือหลายแม่นบ่
อืม
เราเทพื้นเทหยังแล้วเราสามารถที่จะย้ายถังน้ำถังนี้เนี่ยไปเก็บไว้ด้านหลังก็ได้เพื่อที่สิให้มันมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นตัวนี้นี่เราก็ตัดต่อท่อใหม่เดินท่อใหม่เฮ็ดได้หมด
อืม แม่นอยู่เนาะ
อยู่ที่ความเหมาะสมตอนนี้คือเขาตั้งเพื่อที่จะเบิ่งว่าสามารถดึงน้ำจากซัมเมอร์ตัวนั้นมาใส่สามหลังนี้ได้บ่นี่คือเขาต่อเพื่อที่จะทดสอบว่าน้ำมันมาได้ไหมแล้วสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่าแค่นั้นแต่ว่า ความที่สิเอาไว้แบบถาวรน่ะ ยังบอกบ่ได้ดอก เพราะว่ารอให้บ้านนี้เสร็จก่อน
อันนี้ยับได้เนาะสรุป
สามารถขยับขยายได้
สนุก
อนาคตเฮาบ่แน่ครับ เพราะว่าอาจสิเฮ็ดเป็นแท่งขึ้นไปก็ได้ บางทีนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องเพิ่มต้นทุน อาจสิ 20,000 หรือ 30,000 นะครับ ต้นทุนในการเฮ็ดขาแท่งขึ้นไปแล้วเอาถังมาวางไว้ข้างบนนะครับ มันก็สะดวกสบาย แต่เกิดว่าไฟดับหรือว่าปั๊มบ่ทำงานจั่งซี้ มันก็ใช้น้ำได้ตลอด แต่ว่ามันก็มีต้นทุนเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนั้นเนาะ ก็ค่อยว่ากันใหม่ครับพี่น้อง กะจั่งใดกะติดต่อเข้ามาครับ เฟซบุ๊กชายอิสระ โอ้ย บ่าวโทน
เห็นไหมแก ชอบว่าฉัน
เฟซบุ๊กบ่าวโทนนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า
เฮ้ย
ฝากเบิ่งโฆษณานำครับ จั่งค่อยว่ากันใหม่ครับ
อย่าเพิ่ง
สวัสดีครับ
บอกว่าอย่าเพิ่ง ก็ซอยชีวิตกันก่อนนี่ อีก 2 นาทีนี่ เอามา เว้า เอาบัง
คลิปเจ้าของก็เว้าเองล่ะเนาะ
บ่ มื้อนี้รู้สึก ทรงบ่ค่อยสบายปานใดนะ โอเค โอเค เว้าซอยอีกนาทีหนึ่ง ไปไหนอุ๋งอิ๋ง
เบิ่ง ถ่ายคลิป 8 นาที FC ทักมา 10 กว่าคนเนี่ย
อุ๋งอิ๋งไปไส
อุ๋งอิ๋งไปตลาด
ไปตลาดเมืองแม่นบ่ ค่ะ ออกไปกันเมื่อกี้ค่ะ ไปกับแม่หน่อยนะคะ กับป้าวัน ไปตลาดค่ะ
ตอนนี้เราประกาศออกไปว่าจะเปิดจองกิฟต์เซตที่ระลึกพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่า FC ทักเข้ามาถามเยอะแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมโอนทันทีนะครับ หลายๆ คน หลายๆ คนก็ถ่าเงินออก ที่เปิดไปถึงวันที่ 2 เพราะว่าหลายๆ คนเงินออกสิ้นเดือน เฮาก็รอให้เขาเงินออกนำ แล้วเขาสิได้โอนจองนะครับ แล้วก็ทันครับพี่น้อง จองได้ถึงวันที่ 2 ครับ จองเข้ามาเลยครับ 999 นะครับ เลขสวยครับ 999 นะครับ ผู้ใดสิโอนเกินก็บ่ได้ โอนเกินได้ บ่ว่ากัน
แม่นๆๆๆ โอเคค่ะ
เพราะว่าค่าส่งเฮาเป็นค่าส่ง ส่งฟรีนะครับ 999 ส่งฟรี
โอเคค่ะ บ่าวโทนก็ตามที่บ่าวโทนแจ้งไปนะคะ FC นะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับกำลังใจ คลิปนี้ต้องยกให้เป็นความดีความชอบของบ่าวโทนค่ะ
เอ้า
<laughs>
มันลอย
เอาบัง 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 ไปต่อยส้มบักม่วงมา กินส้มบักม่วงมันส่วงก่อนเนี่ย
ส่วงอิหยัง
ง่วงนอนไหม มาสร้างเป็น
ง่วงนอนแล้วเนาะ สะสมบ่นอนจักเทื่อ นอน
ย่าง ย่างเวิบเวิบเวิบ
เดือนหนึ่งนอนพอ 5 ชั่วโมงบ่
<laughs> เอาบังว่าย่างเฮ็ดหยัง ย่างอยู่เลยบ่ ฉันก็พยายามแล้วนะ
เออ นอนเป็นหมูท้องขาว
ไหน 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 ทองขาว ค่ะ อีหล่าไปพุ้นนะคะ อีหล่าไปตลาด <laughs> ไม่ใช่ทองขาวแล้ว จะเป็นทองดำแล้ว ไปมุดใต้ท้องรถพ่อลุง จะเป็นทองดำแล้วนะ <laughs> คือบักดุกดิกสมัยน้อยๆ เนาะ เนาะ แม่นบ่ แล่นใต้ท้องรถแล้ว หลังดำปีๆ เห็นบ่ เห็นไหม ทองขาวค่ะ ฮ้อนหลายค่ะ ฮ้อน เนี่ย ตรงที่นี้ถังน้ำแข็งเนี่ย บักหมูน้อยเคยมานอนนะคะ บักหมู <laughs> เคยมานอนสมัยน้อยๆ ค่ะ น่ารักค่ะ น่ารัก กระโดดย่องๆ ตอนกระโดดที่น่าฮักแฮง กระโดดย่องๆ น่ารักค่ะ ทองขาว สิเป็นทองดำเหรอ <laughs> หลังดำปีๆ จะเห็นหยัง ขนาดตะเว็นตกดินเลยยังฮ้อนอยู่เนาะ ไอทวนๆ อยู่ขี้ดอกขี้ดินนั่นนะ จะเป็นทองดำละ หลังดำปีๆ ไปมุดใต้ท้องรถพ่อลุงมานะคะ ค่ะ ว่าถึงความฮ้อนนะคะ เดี๋ยวมองดูก่อน ยังไม่ได้สับโครงไก่ไว้ให้เชอรี่เลย มื้อนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปค่ะ เพราะว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะ บรรยากาศยามค่ำตะเว็นตกดินไปเรียบร้อยแล้วค่ะ บ่เห็นปู่เลย บ่ได้ถ่ายปู่เลย เท่านั้นย่างเบิบๆ ลาวคือสิฮู้ว่าเฮา มื้อนี้เฮายุ่งอยู่นะ มื้อนี้เฮายุ่งเฮายากอยู่นะคะ ลาวก็เลยหนีเข้าเมือก่อนบ่ ค่ะ เนี่ยมุมนี้ไม่ค่อยได้มาถ่ายนะคะ ตอนนี้ก็เหลือพ่อเอกค่ะ เหลือพ่อเอก บ่าวโทนค่ะ ลุงเดียนะคะ กับป้านาง ยังไม่ได้เข้าไปรับไอ้หมูน้อยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านางนำด้วยค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านนะคะ ก็มีเรื่องเล่าในคลิปของป้านางมื้อนี้ก็คือ ช่วงสายๆ ก็ได้บอกถึงว่า เชอรี่ค่ะ เชอรี่ ขอบคุณ FC นะคะ ที่เป็นห่วงน้องนะคะ เป็นห่วงน้อง เพื่อนร่วมโลก ชีวิตชีวิตหนึ่งก็สำคัญค่ะ สำคัญมากๆ สำคัญทุกชีวิต เฮาอย่าสิว่าสำคัญแต่เฮาค่ะ ทุกชีวิตสำคัญค่ะ โอ้โห แบบเร็ว <laughs> ค่ะ ก็คือสำคัญมากๆ ทุกชีวิตสำคัญค่ะ เขามาพึ่งพาอาศัยเฮา เฮาก็บ่ได้ว่าเจ้าของเป็นแม่พระ คนใจบุญมากมายอิหยังมาแต่ไส แต่เพียงแต่ว่าเราเป็นคนที่ คือเราเห็นภาพจั่งซี้ คือมันเป็นคนที่มันอดบ่ได้ที่เราสิต้องยื่นมือ ถ้าเราพอช่วยได้เราก็ช่วยน้องไงคะ ก็คือมื้อนี้ป้านางก็จอบฟังอยู่เดะว่า อันเอื้อยน้อย <laughs> ลาวสิมาด่าบ่ ลาวสิมาด่าบ่ว่า ผู้ใดเอาโซ่ออกจากเชอรี่ จั่งซี้นี่ พอดีมื้อเช้านะคะ ตอนที่ป้านางตากผ้าอยู่หลังบ้าน พอดีเห็นลูกชายของเอื้อยน้อยนะคะ ลูกชายของเจ้าของเชอรี่นะคะ ช่วงเวลาประมาณ 3-4 โมงเช้าค่ะ เห็นลูกชายลาวอะนะ ลูกชายลาวก็ใหญ่เป็นบ่าวแล้วค่ะ ชื่อน้องโอ๊ตนะคะ น้องจะขี่จักรยาน ขี่ไปขี่มาผ่านหน้าบ้านประจำนะคะ โอ๊ต พอดีหมอย่างมาหม่องกกม่วง หม่องโซลาร์เซลล์นะคะ ปู่กับย่าก็อยู่หม่องหั้น น้องจอดจักรยานแล้วก็ยืนเล่นอยู่หั้นคราวหนึ่ง พอดีป้านางแนมไปเห็นค่ะ ก็เลยถือโอกาสย่างไป ย่างออกทางด้านหลังค่ะ ย่างไปหาโอ๊ตนะคะ เดินไปหาลูกชาย เอาเป็นว่าเดินไปหาเจ้าของเชอรี่อะค่ะ เพิ่นเป็นลูกชายนะคะ ย่างไปหาหมอนะคะ แล้วก็บอกว่า อันเชอรี่เป็นหมาโตแม่นบ่ จั่งซี้ <laughs> เชอรี่เป็นหมาโตแม่นบ่หำ ก็เลยว่าจั่งซี้นะ หมอว่าแม่น แม่น แม่นอยู่ เพิ่นว่า ป้านางก็เลยว่า อันถ้าน้องมานี่ อันอย่าไปฮ้ายให้น้องเด้อ หมายถึงถ้าเชอรี่มานี่ มาทางพี้จั่งซี้นะ เพราะว่ามาป้านางก็ได้ให้อาหารน้องอยู่จั่งซี้นะ บ่ต้องไปไล่ บ่ต้องไปอิหยังน้องเด้อ คือมา หมายถึงน้องมานี่คือน้องปลอดภัยจั่งซี้นะ น้องจะอิ่ม ป้านางก็เลยบอก แล้วอีกอย่างหนึ่งลูกของเชอรี่ก็อยู่นี่ นางก็มาหาลูก หาผัว <laughs> ผัวคือโดนะคะ ผัวปอย นางก็มาหาโดนะคะ นางก็มาหาลูกได้ เพราะนางเคยมาจั่งซี้นะ ก็เลยบอก อันอย่าไปฮ้ายให้เชอรี่เด้อ ถ้าเป็นหมาโตหำ ก็เลยว่าให้ ถ้านางมานี่ อันบ่ได้มาสร้างความเดือดร้อนอิหยังให้ทางนี้ดอก ป้านางว่าจั่งซี้ ครับ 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 หมอว่าจั่งซี้นะคะ ก็เลยว่า ป้านางก็เลยจก อัน ค่าขนมให้น้องไปนะคะ บอกว่าเอาไปไว้ซื้อนั่นซื้อนี่กินเด้อ จั่งซี้นะ ก็บ่ได้ให้หลาย ก็ให้ คือน้องก็งง เอ๊ะ ทำไมผู้หญิงคนนี้อยู่ดีๆ มาให้ตังค์จั่งซี้นะ ก็บ่ได้ให้หลายค่ะ ให้ส่ำพอซื้อนั่นซื้อนี่กินนะคะ ก็เลยบอกว่า เออๆ เอาอันนี้ไปซื้อน้ำซื้อขนมกินเด้อ จั่งซี้ค่ะ ป้านางก็จกให้น้องไป หมอก็งงอยู่ เพราะว่าหมอขี่จักรยานตากแดดนะคะ น้องก็เก็บนั่นเก็บนี่ไปขายนะคะ ให้มีรายได้ คือจริงๆ อะ ฐานะของเพิ่นน่ะ เพิ่นก็มีไฮ่มีนาล่ะค่ะ มีอิหยัง คือเพิ่นมีกว่าเฮานะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราอยากหยิบยื่นให้ตรงนี้ไง ในความคิดของป้านางค่ะ ก็เลยเอาให้น้องไปค่ะ ให้น้องซื้อนั่นซื้อนี่กิน ก็เลยบอกว่า เอาไว้ซื้อนั่นซื้อนี่กินเด้อ นั่นล่ะ หมอก็งง หมอก็ขี่รถกลับบ้าน แต่ว่าก็โอเคอะ น้องก็โอเค ดูเป็นมิตรดี บ่ได้ฮ้าย บ่ได้หยัง บ่ได้ว่า ที่เชอรี่มานี่บ่ได้มีปัญหาอิหยังประมาณนี้นะคะ โอเค ก็คือผ่านพ้นไปด้วยดี ก็ได้เล่าให้เอฟซีได้ฟังนะคะ ว่าจริงๆ ป้านางก็ถ่าอยู่เด้ <laughs> เอื้อยน้อยสิขี่จักรยานมาด่าบ่น้อ ไปปลดโซ่หมาเพิ่นนะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ นะคะ ได้เล่าให้ฟัง ก็น่าจะไม่มีปัญหา เพราะเชอรี่ก็วิ่งมาได้ปกติ ตอนนางหิวนะคะ แล้วก็ตรงฮอยที่ใส่โซ่นะ เป็นฮอยขาวๆ สมมติถ้าใส่นานกว่านี้น่าจะเป็นรอยเยอะกว่านี้นะ ดีแล้วที่เอาออกแล้ว ก็โอเคค่ะ ผ่านไปด้วยดีเนาะ ป้านางบอกเอฟซีไว้ได้ว่า ซอยข้อยเด้อ <laughs> พวกเจ้า ถ้าลงมาด่าข้อย แต่จริงๆ ก็ มันต้องกล้านะคะ เราลองดู ลาวสิบ่ฟังเหตุผลเฮาปานนั้นบ่ โอเค โอเค นะคะ ผ่านพ้นไปด้วยดี ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อีหล่าน้อย มื้อแลงก็นอนพักผ่อนเนาะ มื้ออื่นเดินทางไปเล่นอยู่กาฬสินธุ์ค่ะ เดี๋ยวสิไปเก็บผ้าเก็บผ่อนให้เบิดก่อน ผ้าที่ซักไว้หลายค่ะ ที่ซักหลายเพราะว่าขี้ฝุ่นมาหอบมามื้อวานนะ เสื้อผ้าที่ในตะกร้าต่างๆ ที่ซักแล้วอิหยังต่างๆ มุ่นเบิด สรุปเอามาซักใหม่หมด ก็คือเป็นเรื่องใหญ่เลย ซักผ้าพับผ้าวันนี้ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ให้กำลังใจช่องป้านางคือบ่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะ เบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำ ขอบคุณที่ช่วยดูย้อนหลังนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ